สวัสดีครับผมมื้อนี้ช่อง YouTube นะครับคอกซิ่งชัยณรงค์นะครับก็ได้มามีโอกาสได้มารีวิวนะครับ M9808 ตัวใหม่นะครับ ของคูโบต้านะครับที่กำลังเปิดตัวแล้วก็ออกมาใหม่นะครับ พอดีผมมีโอกาสได้มานะครับ ก็เลยได้มาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับหน้าตานะครับรอเรานะครับ สำหรับ M9808 นะครับตัวนี้ คันนี้ลูกค้าก็ได้จองไว้แล้วนะครับ ผมก็จะรีวิวคร่าวๆให้ชมกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ใบมีดหนานะครับ ของคูโบต้านะครับรับประกัน 6 เดือนหรือ500ชั่วโมงนะครับแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ ผาน FD นะครับ2เมตร20นะครับ ใบมีดดันดินหนานะครับ นี่ครับใบมีดดันดินหนานะครับ2เมตร20นะครับ ความกว้างมันนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังบ่ฮู้รายละเอียดคักนะครับ ว่า เครื่อง common rail นะครับ เป็นระบบเทอร์โบนะครับ เทอร์โบนะครับ นี่ครับ ผลิตมารองรับน้ำมัน B20 นะครับ ตัวนี้นะครับ ตารางเปลี่ยนถ่ายนะครับ ของ M9808 นะครับ ตารางเปลี่ยนถ่ายนะครับ สามารถเบิ่งได้ครับ ตัวนี้ วิธีการเบิ่งกันง่ายๆนะครับ ก็คือ ตัวนี้คือชั่วโมง50ชั่วโมงนะครับเราจะได้เปลี่ยนอย่างแน่เรามาเบิ่งนี้ได้นะครับกรองน้ำมันเครื่อง1ชิ้นนะครับ เขาวงกลมไว้ได้เปลี่ยนนะครับ กรองโซล่า นะครับ250ชั่วโมงเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไล่มาเลยครับกรองน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ จะได้เปลี่ยนจากที่ชั่วโมงชั่วโมงเราก็สามารถเบิ่งได้นะครับน้ำมันเครื่องใส่อยู่10ลิตร 10.7 ลิตรนะครับ10ลิตรกับอีกจุด7ครับ11ลิตร จะเติมบ่ถึง11ลิตรนะครับ ตัวนี้ แล้วก็น้ำมัน UTT ใส่อยู่69.6 ลิตรนะครับ นี่ครับ ตารางเปลี่ยนถ่ายมันนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้มารีวิวนะครับ พวก รอบคันให้ดูกันนะครับ นะครับ คันใหญ่เลยครับ ครับ มีกระบอกซอยยกนะครับ เหมือนรุ่น M ทั่วไปนะครับ แต่ที่มันติดมาอีกก็คือตัวนี้สามารถใส่กับ ไอ ตัวลากได้นะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับ เสริมนะครับ พวกระบบเบรกนะครับ พวกระบบ control ทางหลังนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ เป็นต่อออกไปใส่กระบอกไฮดรอลิกสำหรับพวก รถ ลากจูงที่มีดัมมีหยังได้นะครับ ตัวนี้นะครับ คิดว่านะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ คันใหญ่ครับสวยงามครับเหมาะสำหรับ งานหนักครับ ครับดันดินหรือว่าเบิกป่านะครับ ปรับทีนะครับนะครับ ครับ คันใหญ่เลยนะครับ ครับ รูปโฉมครับด้านข้างครับ สำหรับเบาะนะครับ เบาะก็จะออกแบบเป็นสปริงนะครับ นุ่มครับโยกได้นะครับ เป็นสปริง นะครับ ย้อนแสงแหน่จักหน่อยครับพอดีผมบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาอาจจะสั่นจักหน่อยนะครับ นะครับระบบด้านบน ครับ ระบบเลื่อนไม้นะครับ ก็เหมือนรุ่น M นะครับทั่วไปนะครับ ครับ ครับ control นะครับใบมีดหน้านะครับ control ใบมีดหน้านะครับ นี่ครับ เกียร์ PTO นะครับ นี่ครับ เกียร์ PTO นะครับ นี่ครับ ขั้นเกียร์หลักนะครับ เกียร์ low high นะครับ ขั้นควบคุมนะครับ อุปกรณ์ด้านหลังนะครับ กับดาบครับ ที่ขึ้นก็เป็นบันไดครับ2ชั้นนะครับ เพราะว่ามันสูงนะครับ ก็ออกแบบมาให้ขึ้นง่ายนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมจะรีวิวห้องเครื่องนะครับ ให้ได้ชมกันนะครับตัวนี้ก็รีวิวคร่าวๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไป ศึกษาเพิ่มเติมหาความรู้แล้วนะครับผมก็จะมา เว้า ให้ฟังนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังสนใจนะครับก็ ฝากติดตามช่องไว้นะครับก็ ผมก็เป็นช่องน้องใหม่นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับก็ ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube คอกซิ่งชัยณรงค์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับก็มีโอกาสผมก็จะได้มารีวิวห้องเครื่องให้ได้ชมกันอีกนะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม